พี่น้องนำข้างห้วย หญ้าแฝกพี่น้อง ซึ่งมีความสวยงาม สวัสดีทักทายเด้อพี่ๆน้องๆ สู่ผู้สู่คน เฮ็ดคลิปไปพร้อมพี่น้อง ชมภาพไปนำพี่น้อง ข้างฝั่งห้วยก็จะ ดอกเพิ่นพี่น้อง ดอกเพิ่นงามงาม คูห้วยเฮาก็จะเต็มไปด้วยต้นหญ้าแฝก แต่ว่ามื้อนี้ย่างเลาะคูห้วยพี่น้อง สวัสดีทักทายพี่น้องไปนำ ห้วยหนองที่เฮาจะลงตึกปลาพี่น้อง สวัสดีทักทายเด้อพี่ๆน้องๆ สู่ผู้สู่คน ย่างเลาะไปเรื่อยๆก่อนพี่น้อง ช่วงนี้ก็บ่ทันได้เห็นผู้เพิ่นตึกปลาเด้อจ้ะเด้อ กาสลงห้วยหนองคลองบึง เวลาก็เลยถือโอกาสมาย่างเลาะเบิ่งพี่น้อง เบิ่งห้วยพี่น้อง ปลาเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีทักทายเด้อพี่ๆน้องๆ สู่ผู้สู่คน ย่างเลาะคูห้วยพี่น้อง สวัสดีทักทายพี่น้องไปนำ ย่างเลาะคูห้วยพี่น้อง สวัสดีทักทายพี่น้องไปนำ ห้วยหนองที่เฮาจะลงตึกปลาพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ย่างเลาะคูห้วยพี่น้อง สวัสดีทักทายพี่น้องไปนำ มื้อนี้บรรยากาศดีพี่น้อง ลม สวัสดีทักทายเด้อพี่ๆน้องๆสุผู้สุคน คูห้วยเฮาก็จะเต็มไปด้วยต้นหญ้าแฝก คือบ่มีไผมาน้อตึกปลามื้อนี้ ปลาเด้อจ้ะเด้อ หอยมี หอยมี เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มื้อนี้แม่ลากะมาทางห้วยแก่เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งพี่น้องเพิ่นตึกปลาพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นว่ามันหนาวบ่พี่น้อง สวัสดีทักทายเด้อพี่ๆน้องๆสุผู้สุคน การลงห้วยหนองคลองบึง แม่ลาก็เลยถือโอกาสมาย่างเลาะเบิ่งพี่น้อง เบิ่งห้วยพี่น้อง พี่น้องนำข้างห้วย หญ้าแฝกพี่น้อง ซึ่งมีความสวยงาม ดอกเพิ่นพี่น้อง ดอกเพิ่นงามงาม ลำห้วยแฝกเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้บรรยากาศดีพี่น้อง ลม ซึ่งระบายน้ำออกจากไฮ่จากนาของหมู่บ้านพี่น้อง ถึงเวลามาเฮาก็ต้องลงจับปลา บ่ทันได้เห็นหม่องเพิ่นตึกเลยจ้ะ เฮ็ดคลิปไปพร้อมพี่น้อง ชมภาพไปนำพี่น้อง ข้างฝั่งห้วยก็จะ ไปพี่น้องเบิ่งไป ไปเรื่อยๆ พี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดคลิปไปพร้อมพี่น้อง ชมภาพไปนำพี่น้อง ข้างฝั่งห้วยก็จะบ่ทันได้เห็นหม่องเพิ่นตึกเลยจ้ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ลำห้วยแฝกเด้อจ้ะเด้อ หญ้าแฝกนี่เฮาก็เอาไปตำ จึงระบายน้ำออกจากไฮ่จากนาของหมู่บ้านพี่น้อง ถึงเวลามาเฮาก็ต้องลงจับปลา ลำห้วยแฝกเด้อจ้ะเด้อ ไปพี่น้องเบิ่งไป ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ย่างเลาะคูห้วยพี่น้อง สวัสดีทักทายพี่น้องไปนำ คูห้วยเฮาก็จะเต็มไปด้วยต้นหญ้าแฝกพี่น้อง นำข้างห้วย หญ้าแฝกพี่น้อง ซึ่งมีความสวยงาม ดอกเพิ่นพี่น้อง ดอกเพิ่นงามงาม พี่น้อง นำข้างห้วย หญ้าแฝกพี่น้อง ซึ่งมีความสวยงาม เพิ่นว่ามันหนาวบ่พี่น้อง จึงระบายน้ำออกจากไฮ่จากนาของหมู่บ้านพี่น้อง ถึงเวลามาเฮาก็ต้องลงจับปลา ดอกเพิ่นพี่น้อง ดอกเพิ่นงามงาม บรรยากาศหนาวพี่น้อง เลยบ่มีผู้ใดมาลงห้วยพี่น้องเอ้ย ลาก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง ย่างเลาะคูห้วยพี่น้อง สวัสดีทักทายพี่น้องไปนำ เฮ็ดคลิปไปพร้อมพี่น้อง ชมภาพไปนำพี่น้อง ข้างฝั่งห้วยก็จะ มื้อนี้แม่ลากะมาทางห้วยแก่เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งพี่น้องเพิ่นตึกปลาพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นว่ามันหนาวบ่พี่น้อง มีอากาศเย็น